สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผม ทุกคนครับ ทำไมผมถึงชอบเล่นตะกร้อนะครับผมคือที่เอาจริงๆแล้วนะครับการเล่นตะกร้อของผมเนี่ย มันเกิดมาจากการที่ ผมเล่นบอลมาก่อนนั่นเองนะครับผมผมเนี่ยเป็นคนเล่นบอลมาก่อนตะกร้อนะครับผมเตะบอลมาตั้งแต่ป สอง นะครับป สอง ป สาม นะครับผมเริ่มเล่นบอลนะครับผมแล้วผมมาเตะตะกร้อนะครับช่วงที่ผมอยู่ป ห้า ป หก นะครับ แต่ก็ยังไม่จริงจังนะครับ แต่ว่าในการเล่นตะกร้อของผมเนี่ยทำไมผมถึงไปเตะตะกร้อได้นะครับก็เพราะด้วยความอยากลองนะครับด้วยเทคนิคในการเล่นบอลนะครับเล่นบอลแล้วก็ เดาะบอลเดาะตะกร้อเนี่ยมันคล้ายกันนะครับมันก็เลยทำให้ผมอยากไปลองเดาะตะกร้อดูนะครับผม ผมลองเวลาเราเดาะบอลเนี่ยเราจะใช้หลังเท้าเดาะนะครับข้างเท้าเนี่ยส่วนน้อยนะครับแต่เวลาไปเดาะตะกร้อเราจะใช้ข้างเท้านะครับเพราะฉะนั้นในการเดาะตะกร้อเนี่ย แรกๆเนี่ยมันอาจจะดูยากนะครับเพราะว่าข้อเท้าเราอะ เรามาฝึกเตะข้างเท้าอะก็ยังไม่ชินเลยนะครับช่วงนั้นคือ ยังเดาะได้ไม่ถึงห้าลูกนะครับผมเดาะได้ไม่ถึงห้าลูกนะครับก็ฝึกเดาะนะครับช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่เอาแค่เชือกนะครับเชือกมารัดนะครับเอาเชือกมารัดลูกตะกร้อไว้แล้วก็ยืนถือแบบนี้นะครับแล้วก็แปนะครับใช้ข้างเท้านั่นก็คือการฝึกให้การฝึกข้อเท้าแล้วก็ให้ลูกตะกร้อมันโดนข้างเท้าครับทำอยู่แบบนั้นทำอยู่แบบนั้นนะครับทำอยู่แบบนั้นเลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ ใช้เทคนิคนะครับใช้เทคนิคแล้วการวอร์มของการเล่นบอลนี่นะครับมา พลิกแพลงนะครับในการเล่นตะกร้อนะครับด้วยพี่แล้วก็พี่ชายหรือพี่แถวบ้านนะครับเขาเตะตะกร้อเก่งมากนะครับก็เป็นคนที่ชอบเล่นตะกร้อนะครับ ชอบเล่นตะกร้อนะครับผมก็ ผมก็ไปนะครับไปฝึกเล่นพื้นกับ พี่เขานะครับคือยังไม่ได้ฝึกเตะเลยนะครับยังไม่ได้ฝึกเตะยังไม่ได้ฝึกอะไรเลยแค่เอาพื้นให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะลงสนามนะครับผมไม่ผมอ่ะไม่เคยลงสนามเลยนะครับผมจะถูกบังคับให้ไปเล่นพื้นอย่างเดียวนะครับเพราะพื้นเนี่ยสำคัญมากนะครับผมหลังจากที่ผมนะครับมีทักษะในการเดาะบอลนะครับหลังเท้า แล้วก็ พอมาเดาะตะกร้อนะครับมันก็จะเกิดความง่ายขึ้นนะครับ แป๊บเดียวนะครับไม่ถึงอาทิตย์ผมสามารถเดาะตะกร้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มได้แล้วก็มาฝึกหัวแล้วต่อไปก็มาฝึกเล่นพื้นฝึกรับนะครับฝึกรับฝึกกับรุ่นพี่นะครับผมอยู่ป ห้า แล้วก็พี่ๆเขาอยู่ป หก นะครับผมแล้วจากนะครับป ห้า ผมยังทำอะไรไม่ได้นะครับผมยังทำอะไรไม่ได้แล้วเวลาไปแข่งนะครับผมจะไป พอแข่งบอลเสร็จนะครับ พอแข่งบอลเสร็จ ผมก็จะมาแข่งตะกร้อต่อนะครับ พอแข่งตะกร้อเสร็จนะครับ ผมก็จะมาแข่งบอลต่อ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะช่วงที่ผมอยู่ประถมนะครับ ผมจะเตะสองอย่างนะครับ คือพอเตะบอลเสร็จนะครับ พอเตะบอลก็รีบเปลี่ยนชุดนะครับ เปลี่ยนรองเท้าก็มาเตะตะกร้อ พอเตะตะกร้อเสร็จก็มาเตะบอล จะเป็นแบบนี้นะครับผม ช่วงประถมนะครับผม หลังจากที่ผมเตะนะ ผมเตะ ผมเตะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนนะครับ ที่ผมมาทำการขึ้นฟาดนะครับ ช่วงที่ผมขึ้นฟาดเป็นนะ ผมจำได้ว่า ผมอยู่ป หก นะครับ ช่วงนั้นอะเรื่องการขึ้นฟาดตะกร้อยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ผมก็ พี่ครับ พี่นะครับ พี่แถวบ้านนะครับ ที่สอนตะกร้อของผมนี่แหละครับ คือแกให้ผมไปฝึก ให้ไปดูในทีวีนะครับ ที่ทีมชาติเขาเตะกันนะครับ ให้ไปดูทีวี แล้วก็เวลาเขาแข่งให้ไปนั่งดู ดูแป๊บเดียวแล้วก็มาฝึกนะครับ ช่วงนั้นยังไม่มีครูยังไม่มีอะไรในการฝึกนะครับ แค่ให้ไปดูแล้วก็ดูเทคนิคเวลาเขาขึ้น แล้วก็มาฝึกนะครับ มาฝึก แล้วก็ฝึกจนแบบโหปวดสะโพก ปวดขา ปวดกล้ามเนื้อไปหมดครับ ฝึกแรกๆครับ ก็จะเป็นเหมือนน้องๆที่ทำการฝึกตั้งแต่บิดหน้าบิดหลังขาไม่งออย่างนั้นไม่นี่ คือฝึกเรื่อยๆครับ ฝึกเรื่อยๆจนกว่าจะเป็น แล้วก็ฝึกการเล่นพื้นไปด้วยนะครับผม ก็คือจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละที่มันทำให้ผมแบบเฮ้ย พอมันขึ้นได้แล้วเฮ้ยเท่ว่ะ หลังจากที่ผมขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้ผมก็มาฝึกเตะครึ่งรอบนะครับ มาฝึกเตะซันแบ็กนะครับ มาฝึกเตะซันแบ็ก ก่อนที่จะทำการฝึกเตะซันแบ็กเนี่ยครึ่งรอบเนี่ย เราก็ต้องฝึกยืดให้ขามันยืดเยอะๆนะครับ พอเวลาเราเตะวงนะครับ วงขามันจะกว้างนะครับ พอเวลาเราขึ้นไปฟาดเนี่ยมันจะสวยนะครับทุกคน นี่แหละครับ หลังจากที่ผมอะไปเตะตะกร้อนะครับ เตะตะกร้อหลังจากที่อยู่ อ่า ผมลืม ช่วงที่ผมอยู่มปหกนะ คือช่วงนั้นก็ ก็ไปหากินแบบเดิมพันนะ แบบไม่ใช่เดิมพันนะ ตามภาษาแบบเด็กๆนะครับ อ่า ห้าสิบบาท ยี่สิบบาทเนี่ย ไปเตะตามโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่ แล้วก็นัดกันไปเตะนะครับ พอแข่งเสร็จแล้วก็นัดกันไปเตะที่โรงเรียนนู่นโรงเรียนนี่ก็ไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม จุดเริ่มต้นของตะกร้อมันก็มาจุดการเล่นบอลของผมนั่นเองนะครับผม เหตุผลที่ผมชอบเล่นตะกร้อนั่นก็คือผมเล่นบอลมาก่อนตะกร้อนะครับ มันก็เลยเป็นจุดประกายทำให้ผมชอบตะกร้อนะครับ แล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีอ่า อ่า เรื่องนะ เรื่องราวที่ผมเคยผ่านมาก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นเหตุผล เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยชอบเตะตะกร้อนะครับ ก็เพราะฟุตบอลนั่นเองครับผม เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมนะครับ แสดงว่ามาทางเดียวกันนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพบกับผม Narong Channel ในคลิปหน้าสวัสดีครับ